น้ำหนักเบา กันน้ำกันนมกันเหงื่อกันทรายจุของได้เยอะจริงๆ สวัสดีค่ะ แม่บอสจากร้าน First Kids นะคะ เนื่องจากมีคน DM มาถามแม่บอสเยอะมากเลยเกี่ยวกับกระเป๋าผ้าอ้อมที่แม่บอสใช้นะคะ วันนี้แม่บอสจะมารีวิวกระเป๋าที่แม่บอสใช้เองจริงนะคะ ตัวนี้นะ กระเป๋าตัวนี้ค่ะจากแบรนด์ Cipu นะคะ ใช้ดีมากๆ น้ำหนักเบา กันน้ำกันนม กันเหงื่อกันทรายจุของได้เยอะจริงๆนะคะเราจะมาดูกันว่าด้านในมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยก็คือตัวนี้ผ้าห่ม นะคะนี่ให้ดูเลยว่าใบนี้คือใช้เองนะคะ ผ้าคลุมให้นมค่ะ ผ้าห่มน้องน้อย เสื้อผ้าเปลี่ยนของคุณพี่คนโต ผ้าเปลี่ยนของน้องตัวเล็ก สเปรย์ฆ่าเชื้อค่ะ ผ้ากันเปื้อนของคุณพี่คนโต แล้วก็ผ้ากันเปื้อนของน้องตัวเล็ก ผ้าพาดบ่าค่ะ ถุงเก็บน้ำนม กระเป๋าสตางค์ใบยาว ขวดนมคุณพี่คนโต แล้วก็ขวดนมน้องตัวเล็ก นะคะ นี่ขวดน้ำค่ะ แพมเพิร์สคุณพี่คนโต แล้วก็แพมเพิร์สของน้องตัวเล็ก เยอะมาก มีช่องเยอะๆมากจริงๆค่ะ แล้วก็กระดาษเปียก สเปรย์กันยุง นมผง นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นมูสฆ่าเชื้อเหมือนกัน ขนม แล้วก็โลชั่น ยุคนี้เนี่ยสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยก็คือ แมสค่ะ ทั้งของตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่เลย นี่ จะให้ดูช่องด้านใน มีช่อง แยกเยอะมาก คือข้อดีของเขาเวลาเขามีช่องแยกเยอะๆแบบนี้เราสามารถหาของได้ง่าย หยิบเจอง่ายสะดวกไม่ต้องคนเยอะเนาะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ย มีรูซิปอย่างนี้นะคะ แม่บอสนะคะใส่โทรศัพท์ นะ แล้วก็แมส ส่วนด้านข้างเนี่ยเขายังมี ช่องใส่น้ำได้ ใส่ขนม แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ เขาจะมีซิปแยกไว้ตรงนี้เลย สามารถแยกว่าใส่รองเท้าได้นะคะ หรือว่าสามารถใส่เสื้อผ้าสกปรกนะคะ ที่ใช้แล้วได้ อีกอย่างหนึ่งที่บอชอบของ Cipu เลยคือ สีสันสดใสแฟชั่นเหมาะกับแม่ๆทันสมัยเยี่ยงเรามากเลยนะคะสำหรับใครเนี่ยที่สนใจมีวางจำหน่ายที่ร้าน First Kids นะคะสำหรับคลิปนี้แม่บอสลาไปก่อน สวัสดีค่ะ